นะครับ เพราะนั้นก็เดี๋ยวจะ พี่โค้ดมาแล้ว <laughs>
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยนนท์
ไม่มีอะไรเลย สร้างไว้เฉยๆ
เอาพี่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 ต้องทำพี่พี่ต้องวิ่งลงไปไหมพี่ต้องทำยังไง
ฟังเพลงไหม ไม่ ไม่เป็นไรเลยครับพี่โค้ด เรามาฟังเขาร้องเพลงกันวันนี้นะ
เอาเหรอพี่อยู่ได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้นี่ไง เดี๋ยวผมแอดพี่เต๋าขึ้นมา
เออเออเออ
แวบใช่ปะเนี่ย
อันนี้เป้าประสงค์ของมันคืออะไรนะนั่งฟังคนร้องเพลงถูกไหม เอ้า นนท์ นนท์ นนท์น้องรักนนท์ทิ้งห้องอย่างนี้ไม่ได้นนท์ และนนท์ก็จากเราไปแล้วนะครับ ความดีที่นนท์ทำมาทั้งหมดนะครับ ขอบคุณนะ ความดีทั้งหมดเอ้านนท์ฟื้นแล้วนนท์ฟื้นแล้ว
โอเค เฮ้ย ยังผม ผมยังทำไม่ค่อยเป็น แป๊บนึง
ไม่ไรพี่ช่วย
เออ
เป้าประสงค์ห้องนี้คือนนท์อยากให้คนมาร้องเพลงให้นนท์ฟังถูกไหม
ใช่
เออเออดีนะ
ให้เขาร้อง ร้องมาฟังอะไรเงี้ย จริงๆต้องบอกว่าคนที่เป็น
อืมอืม
ไอคอนของ Clubhouse เนี่ย ก็คือ เขา เขาเป็นคนที่แบบเนี้ยแหละ เปิดห้องแล้วก็มาร้องเพลงให้คนอื่นฟังเนี่ย
อืม
ช่วงเวลาแบบสามทุ่มอะครับ คน คนที่เป็นไอคอน ของนั่นอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ย นี่เดี๋ยวชวน เพื่อนๆพี่ๆเข้ามา
ได้เลยครับนนท์
เดี๋ยวนะ มีพี่โอมีอะไรด้วยอะ พี่อาร์ตด้วยเดี๋ยว พี่เต๋ามายัง
นี่ไงพี่เต๋าอยู่ข้างล่างแล้วพี่เต๋า
เลย อ่ะผมร้องแล้วผมร้องแล้ว เธอยังคงคิดถึงกันบ้างไหมในวันที่เรา นั้นไกลห่าง ขอบฟ้ายังคงมองดูเลือนลาง ตั้งแต่วันที่เธอจาก ไป ในวันนี้ ฉันเหงาเหลือเกินคิดถึงเธอหมดใจ เฝ้าคอยนับวันที่เธอจะกลับมาหา อยากมีเธอมาเช็ดน้ำตาให้ ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอยและยังรอคอย เธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้าย หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ โว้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  โอ้ oh, I missed you baby. Hey, hey, hey. Please come back to me. Oh, yeah. Ooh.
ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอย และยังรอคอย เธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้าย หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอย และยังรอคอย เธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้าย หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ ขอบคุณทุกคนครับที่รับฟังครับ ร้องยาวๆเพื่อจะแบบว่าฉันจะทนได้ไหม
ว้าวว้าวว้าว
ไม่รู้ว่าจากนี้ต้องทนต้องเจ็บแค่ไหน หัวใจที่ชินกับการที่ต้องไม่มีเธอ
เฮ้ยตบมือ
โอ้ยสุดยอดมาก
ตบมือตบมือตบมือ
เอาไอ้ใหม่ออกเอาไอ้ใหม่ออก
เนื้อหาร้ายมาก
ไอ้ใหม่ออกไอ้ใหม่ออกไอ้ใหม่ออกเลย
พี่พี่
ไอ้นนท์ไอ้นนท์มาอยู่ตรงมันเอ้ยไอ้ใหม่ออก
จริงๆ Shining Star ผมก็ฟังนะพี่กวาง
เฮ้ย
พอพอพอจบแล้ววงนั้น
เฮ้ยขอสักเพลงขอสักเพลงขอสักเพลงนนท์ขอสักเพลงนนท์ขอสักเพลง
Shining Star โอ้ยให้คนอื่นร้องบ้าง เดี๋ยวเรายังเดี๋ยวเรายังต้องชวนคนดู
ไม่ไม่ขอใช้นี่ก่อนขอใช้นี่ก่อนขอใช้นี่ก่อน
โอ้ยข้ามก่อนข้ามก่อนข้ามก่อน
เห็นไหมไม่มีใครร้องได้หรอกไอ้บ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่ะ
แต่พี่กวงร้องได้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมร้องให้ขอ
ไปแล้วพี่จะเข้ามาบอกโค้ชเฉยๆว่าแมนยูนำศูนย์หนึ่งแล้ว
เฮ้ย
ใช่แมนยูนำแล้ว
อ่ะกูรีบกรุ๊ปละ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไปไหนแล้วโอ้โห
อ่ะตอนนี้นะ เดี๋ยวเราจะทยอยร้องกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราเคลียร์ใจกันก่อน พี่ๆอยากให้ไลฟ์นี้จบประมาณเท่าไหร่ ผมตั้งไว้ประมาณตีสองครึ่งเราจะจบกัน
ตามนั้น
กำลังดี
โอเคสองครึ่งทุกคน happy นะ ไม่ไม่นานเกินไป ไม่ยมเกินไปนะครับ โอเค ทีนี้เราเหลือพี่นัตตี้ พี่บอลลูน พี่ถ้าถ้าพี่กวงสะดวกมาเลย หรือพี่เอิร์ธด้วยไอ้ผู้จัดการผมเนี่ยร้องได้ แต่มันอาจจะต้องเมาหน่อย แต่ว่าได้อยู่
อ๋อ ของพี่เมาแล้ว โอเคครับ
พี่ต้องลองด้วยเหรอคะ น้องนนท์
ร้องด้วย พี่บอลลูนร้องด้วย หรือเอางี้พี่บอลโอ้ฉันเน้นด้วยไหมโอ้การที่เราจะคบกันไปแบบไม่ให้ใครรู้อย่างนี้ชีวิตฉันด้วยนะ
แกงหม้อ
ฟังฉันสักที ความหวังดีแล้วนะฉันต้องการมันด้วยหรือเปล่า ถามฉันบ้างหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ของดีของดีของดี
นี่คือเพลงที่ดีมาก
โอเคพี่ไป
โคตรดี
ละ
พี่
ฟังแล้วอยากเอาแส้ไปเสี้ยนใครสักคน
ทำต่อเถอะ ว่างๆทำก็ได้พี่ ไม่ต้องซีเรียสว่างๆทำมันสักหน่อยให้แบบผมคิดถึงนะเอาจริงๆมีอีกหลาย ๆ เพลงของแบบพี่ๆหลาย ๆ ผมอยากให้แบบคน
เอาเอาเอาเพลงจูบก็ได้เนาะสักท่อนเนาะ
ได้ครับ ได้เลยครับ
เชิญ
โอเคครับโอ้โหอยู่ในเข้าไปร้องเพลงเนาะโอเค สวัสดีทุกคนนะครับ โอ้ baby ฉันรักเธอเท่านั้น ใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสอง นั่งมองแสงดาว ที่พร่างพราวบนฟ้าไกลไปด้วยกัน เปรียบดังความฝันในเวลานี้ เมื่อฉันมีเธออยู่แนบชิดกายด้วยสายตา และสัมผัส ด้วยรักที่เรามีให้กัน โอ้ฉันจะจูบเธอ เย่เขินจุง
คิดถึงเลยอะ
สุดยอดครับ
สุดยอดครับสุดยอดครับ
ครับ
เฮ้ยแต่แต่ที่คุณ collab กับอิงที่ T-Pop Stage ก็ดีนะ ผมชอบมาก
ใช่ใช่ใช่อ๋อเออขอบคุณครับ
เอานนท์ใช่ก่อนได้ไง
เออลืมลืมไอ้นนท์ออกแนวลืม
เออโอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มีพี่โรสอยู่ในห้องนะครับ
มาครับ
พี่โรสอยู่ในห้อง
พี่โรสสวัสดีครับ
ไม่ได้ยินเสียงโรสเลย สวัสดีโรส
พี่โรสไหวไหม
สวัสดีครับ
ง่วงง่วงยัง
ยังไม่ง่วง ได้อยู่
โอ้พี่โรสได้มีโอกาส
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
พูดคุยกับพี่โรสแล้ว ได้อยู่อาจจะแปลว่าได้ก็ได้
ห่างกันสักพักรักคนนั้นมาก
เออชอบชอบ
ฉันเธอพูดมาเธอนะทำไมขอให้จบค่ะ ขอให้ไหวจบด้วยค่ะ
โอ้ my god นี่หวายช็อกหวายชอบพี่มาก ช็อก
ไหวต่อให้จบสิต่อให้จบแล้วนี่คือการเล่นต่อเพลงแล้ว
หรอ ช็อกว่าเอ่อห่างกันสักพักห่างกันสักพัก เพื่อจะรักคนนั้นมากกว่าเธอหมดรักฉันเธอก็พูดมาเธอจะมองหน้าทำไม ได้ปะคะ ดังเลย
ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม
ของดีของดีโอ้ย
โอ้วันนี้
ขนลุกเลย
วันนี้ยัง
ไม่เอาใหม่เอาใหม่
ดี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 
อ่ะปิดไมค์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 
ปิดไมค์แล้วครับปิดไมค์ปิด
อ่ะปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
กะเกิดอะกะเกิดอะ
แค่อยากพูดคำว่ารักสักคำให้ชื่นใจ แต่จะไม่ทำให้เธอผิดหวังหรือร้องไห้ ตอนนี้ไม่มีเธออยู่ และฉันจะทำให้เธอรู้ และจดจำคำคำนี้ตลอดไป ได้ไหมครับ
ได้ครับผม
สุดสุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอกกันว่าไม่รักเธอรู้ชิบหายลืมเนื้อเนื้อ
โอ้โห
ใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไง เธอทิ้งตัวฉันไป แต่อันที่จริงฉันไม่รักเธออยู่แล้วเอาเอาแล้วเปล่าเธอรักเธอไว้ทำไมเมื่อคนที่บอกไปหลอกให้รู้ตัวคำที่บอก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เธอมาหลอก เพราะเธอนั้นบอก ก็เคยเป็นคนที่รักแต่อีกสักพักแล้วเธอกลับไปแต่การกระทำทั้งหมดเท่านั้นมันจะไปหวังคำพูดอะไรหรืออันที่จริงไม่มีฉันอยู่คำพูดฉันมันไม่ค่อยจะถูกเธอเอง
เฮ้ย
ของดีของดี
เอา
เย่เย่แปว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 
ถ้ามีโอกาสเราเราน่าจะแบบแจมๆกันนะฮะคุณไนท์ครับ
ได้ครับผมยินดีครับ
เพราะว่าเธอยังคง
คงผิด
กลัวผิดหวัง
กลัวเสียใจ ไม่คิดว่ารักแท้เกิดขึ้นกับเธอได้ ยอมมีความหวังต้องการสักเท่าไหรเธอยังกลัวไม่ยอมไปก็ฝันร้ายอันนี้คือ masterpiece มากครับ ชอบมาก
เพราะสุด
ของดีของดีของดี
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อ่ะ recap กันนะครับค่ำคืนนี้นะครับ เราอยู่กันในแฮชแท็กอันดับหนึ่งกันมาประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ซึ่งห้องของเราเกิดมาชั่วโมงนิดๆเองนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะ ทั้ง เจ็ดพัน คนตอนนี้ที่ดูอยู่นะครับ เข้าเข้าออกออกกันอยู่บ้าง เห็นว่ามีเซิร์ฟเวอร์มีลำดับบ้าง พี่ๆสามารถเข้าไปอ่าน feedback ในแฮชแท็กได้นะครับ พี่ๆครับ
อ่านอยู่ครับอ่านอยู่
น้องๆเข้าไปแบบว่าให้กำลังใจพี่ๆกันเยอะมากเลยนะครับ ก็วันนี้น่าจะประมาณแค่นี้นะ ทุกคนจะได้เอาเวลาไปใช้อย่างอื่นบ้างนะครับ
เดี๋ยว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 ก่อนไปนนท์นนท์ขอโทษ
ว่า
นนท์ร้องเพลงหนึ่งเพลงก่อนนอน
เออขอเต็มเต็มได้ไหม
อยากฟังอยากฟัง
เข้าตัวนะครับ
อ่าส่งปิดปิดห้องสวยๆนนท์ปิด
ใช้คำว่าเข้าตัวนะครับ
สวยๆนนท์ต้องปิดสวย
คุณเป็นเจ้าของห้องคุณต้องทำร้องใช่ไหมหลุยใช่ป่ะ
ๆใช่ครับผม
ไม่มีเพลงในหัวแล้วนะตอนนี้นะ
รู้ไหมว่าตอนที่เรา
เอาเพลงคุณเลยเพลงคุณเลย
ขอแฟนแต่งงานอ่ะคุณต้องร้องเพลงคุณเพราะว่าเพลงคุณดีมาก
จริง
จริงปะเนี่ย เดี๋ยวนะ
ร้องไม่ต้อง
เพลงอะไร
อย่าอย่าไม่ต้องเค้นนะร้องแบบถนอมเสียงอ่ะ
เอา
ก็ผมก็ค่อนข้างดูแลครับค่อนข้าง
โทษนะครับนั่นพี่เป้าสายัดมาครับโทษที
สวัสดีครับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ วินาทีต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับนักร้องสายันท่านเดิม ก่อนฟังเพลงแรกไปฟังเพลงสุดท้ายก่อนเลยครับ
แหมช่วงนี้ซ้อมเยอะเราอ่ะ
เยอะ
ซ้อมเยอะอยู่คนเดียวคุยกันหน้ากระจกตลอด คุยจนเหงาหมดแล้วเนี่ยเพลงอะไรอ่ะเดี๋ยวนะเพลงผมเลยใช่ไหม
ใช่
มีผลไหม
มีผล
เพลงใหม่อ่ะเพลงใหม่เพลงใหม่อ่ะ
มีผล อยากฟังมีขอมีผลขอมีผล please มีผล please
มีผลใช่ไหมโอ้มีผลที่จำได้ไปร้องในตอนที่พี่โค้ดขอแต่งงาน
ใช่
ว้าว
ใช่จริงๆอันนี้เรื่องจริง
จริงๆแล้วจริงๆแล้วเพลงถ้าไปขอแต่งงานน่าจะร้องเพลงทาสให้พี่โค้ด
ไอ้หลุยไม่ต้องพูดไอ้หลุยไม่ต้องพูด
อันนั้นอันนั้นมันเป็นงานแต่งพี่บอยงานแต่งพี่บอยเละเทะมากครับเละเทะมาก
เละเทะครับ
ไม่ต่างกันนะครับ
มีผลดีกว่าแล้วเรา
มีผลนะมีผล
เราเราปิดเลยเราปิด
ส่งสวยๆเข้านอนวันนี้
เลยนะ
เรามีคลิปนนอยู่นะเรามีคลิปนนอยู่
อะไรนะ
มีคลิปนนอยู่
เอ่อคลิปคลิปไหนฮะโทษทีฮะมันมัน
คลิปร้องเพลงค่ะ
อ๋อคลิปร้องเพลงใช่ไหมฮะ
สิบแปดลบสิบแปดลบ
สิบแปดลบนะครับ
เชิญร้องค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมมันขึ้นยังไงแล้วนะพี่พี่โทษทีชิบหายแล้วตอนนี้ในหัวผมเดี๋ยวนะ
โทษที โทษทีเพลงมึงไอ้นนท์เพลงมึง
สุดท้ายฉัน
เพลงผมใช่ไหมเดี๋ยวนะเอ่อ
บางอย่าง เออ
เออใช่โอเคมาบางอย่างก็ไม่เปลี่ยนไปแม้อะไรอะไรจะเปลี่ยน
ฮ่าฮ่า
บางสิ่งก็คล้ายบทเรียนที่ฉันไม่เคยผ่านมันดีเลยสักครั้งแค่วันนี้ได้สบสายตาแค่พูดคุยกันไม่กี่คำต่อให้เฝ้าระวังยังไงพลั้งพลาดไปทุกทีเคยคิดเวลาจะช่วยทำใจให้ฉันลืมเธอคนนี้แล้วการเดิมๆก็กลับมาสุดท้ายฉันก็พ่ายแพ้แพ้ใจตัวเองที่ไม่เคยหยุดรักเธอสุดท้ายฉันยังรอคอยเธอเสมอแม้จะเนิ่นนานสักเพียงไหนเธอยังคงมีผลต่อหัวใจไม่หายรักเธอได้สักทีขอบคุณทุกท่านมากครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะหวังว่าพี่ๆจะมาจอยกันนะครับรวมไปถึงทุกคนด้วยขอบคุณ เจ็ดพัน คนและเทรนด์อันดับหนึ่ง Twitter ครับแล้วเจอกัน
วงแตกครับวงแตกครับวงแตกครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ